ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัช
ชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย
วิวัช
ชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัช
ชันตุ
สัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังมุทธา
ปจาย
โนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
พ
ลัง
กาเล
ททันติสปัญญาวทันโยวิตมัจจลากาเลนะทินัง
เย
สุชุภูเตสุตาติสุปิปัสสันน
มนา
ตาตวิปุลาโหติทาคินา
ตาตตุ
อนุโมทันติวยาวาจังกโลน
ติวานะเทนะทาคินา
ทิว
นาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาทเท
อปฏิวานาจิตโตยะททินังมหาพลังปุญญานิ
ปะละโร
กัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
อติเลกวัสสตังชีวตุ อติเลกวัสสตังชีวตุ อติเลกวัสสตังชีวตุทีขายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีขายุโกโหตุอโรโคโหตุสุขิโตโหตุปรเมนทมหาราชา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวรัสสะภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ภวตุ
สัพ
พมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
นุภา
เวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ราคัน
ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิ ตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเท
วตัง
สัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
สาธุเสร็จบริบูรณ์ จากนี้ไป เชิญท่านกงสุลใหญ่พบกับญาติโยมประชาชนสักหน่อย เพราะว่า เป็นงานชุมนุมใหญ่ของของทางวัดอีกงานหนึ่งให้กงสุลใหญ่คุยกับญาติโยมคุยกับประชาชนนิดหน่อย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ปีดีคือปีดี โยม โยมปีดีโยมปีดี วันนี้ เอาขยับมา ไม่ขยับออกมาหน่อย นั่นแหละไม่ขยับออกมาให้ท่านท่านพูด เอาเนียนเนี่ยไม่ ดังดัง
ครับสวัสดีนะครับ
เอา